นี่ ด้วงหน่อไม้เนี่ยนะครับมันมันคงกินอร่อยเลยนะครับอยู่ในรูนี้นะครับ ครับสวัสดีเพื่อนๆผู้ติดตามรับชม ผมทุกท่านนะครับวันนี้ผมJAKKRITคนหลงป่านะครับ ซึ่งวันนี้ไม่ได้หลงป่าแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาอยู่ในสวนหลังบ้านผมนะครับ ซึ่งที่ผมไม่ได้ไปเข้าป่าเลยนะครับไม่ใช่เพราะอะไรนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับ แถวบ้านผมนะครับฝนตกหนักมากนะครับตกติดต่อกันมาเป็นเวลาเกือบสิบกว่าวันนะครับซึ่ง ทำให้น้ำท่วมนะครับเยอะมากผมก็เลย บวกกับ เหตุการณ์โควิดนะครับแถวบ้านนะครับไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งมัน อันตรายมากนะครับ มันเสี่ยงต่อเรามากนะครับเพราะว่า เราไม่รู้ว่ามันจะมาในรูปแบบไหนนะครับบางคนเขาก็อาจจะยังไม่รู้ตัวนะครับว่าเขาเป็นหรือไม่เป็นเราอาจจะไปคุกคีกับเขานะครับ แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาของผมครับพอดีผม หลังบ้านผมอุดมไปด้วยอาหารอยู่แล้วครับดูสังเกตจากต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็คือหน่อไม้ ที่ผมได้ปลูกไว้นะครับ เป็นไผ่กิมซุงนะครับซึ่งหน่อจะมีเยอะมากครับยิ่งฝนตกยิ่งเยอะนะครับ นะครับ เราสามารถเอาไปปรุงทำเป็นอาหารได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาเอาหน่อไม้ในสวนของเรานี่แหละครับหากินง่ายๆในสวนของเรานะครับ เอาไปทำกับข้าวกิน ในเย็นนี้นะครับซึ่งไผ่กิมซุงนะครับก็จะสามารถ ทำได้หลายเมนูนะครับ ต้มผัดแกงยำหรือว่าต้มใส่กระดูกหมูก็อร่อยนะครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดู หน่อไม้ในสวนของผมนะครับที่เป็นสวนไผ่ที่ผมได้ปลูกไว้นะครับ ว่ามีไผ่ชนิดไหนบ้างกินสดได้หรือไม่หรือว่าไม่สามารถกินสดได้นะครับเดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันเลยครับไปเลยครับทุกคน ครับทุกคนเราจะไม่เอาหน่อยาวนะครับเราจะเอาแค่หน่อสั้นนะครับเราเอาไม่เยอะนะเพราะว่าหน่อยาวเราจะปล่อยให้มันเป็นลำต้นเพื่อเราจะใช้ประโยชน์จากลำต้นของมันต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาตัดกันเลยครับ นี่นะครับทุกคน เอาแค่พอกินนะครับเพราะว่าเราจะเหลือ ให้มันเป็นลำต้นนะครับหน่อยาวแบบนี้นะครับเราจะปล่อยให้มันเป็นลำต้นเพื่อเรา จะใช้ประโยชน์จากมัน อีกรูปแบบหนึ่งครับนี่นะครับทุกคน เดี๋ยวไปกันต่อเลยครับ ทุกคนครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูเมื่อกี้ผมตัดแล้วผม เจอด้วงนะครับตัวด้วงนะครับคล้ายๆกับด้วงมะพร้าวนะครับเดี๋ยวผม พาทุกคนไปดูนะครับผมจะบอกว่าไอตัวนี้อร่อยมากครับแต่เราเจอไม่เยอะนะครับเราเจอแค่ตัวเดียวเดี๋ยวเราไปดูนะครับ มาครับทุกคน นี่นะครับ ไอ้ด้วงตัวนี้นะครับดูมันนะครับ อ้วนตึ๊บเลยนะครับตัวกินหน่อไม้ของเราเลยนะครับเนี่ย โอ้สุดยอด มันคงกินอร่อยเลยนะครับอยู่ในรูนี้นะครับ นี่นะ เห็นนะครับทุกคน ด้วงไผ่นะครับหรือว่าด้วงที่มันกินหน่อไม้นะครับดูฟันมันนะครับมีฟันด้วยนะครับ มันกัดเราได้นะครับแต่ว่าก่อนที่มันจะกัดเราเราก็ต้องเอามันไป ทำอาหารนะครับให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยนะครับ ยิ่ง ช่วงนี้กำลังหิวเลยนะครับ เพราะว่าออกไป ซื้อหาอาหารอะไรก็ลำบากนะครับกลัวด้วยนะครับระวงระแวงไปหมดนะครับ นะครับทุกคนครับ นี่นะครับ ไอ้ ด้วงหน่อไม้เนี่ยนะครับมันเหมือนกับมันก็เป็นด้วงประเภทเดียวกับ ด้วง ด้วงมะพร้าวนะครับที่แถว ฟาร์มที่เขาทำฟาร์มด้วงกันนะครับ นี่ตัวนี้ก็จะแก่แล้วนะครับเดี๋ยวมันก็จะเป็น กลายเป็นแมลงปีกแข็งนะครับ เดี๋ยว ยังไงผมต้องเก็บมันไว้ก่อนนะครับเผื่อได้หลายตัวนะครับผมจะได้เอาไปทำเมนูน้ำพริกด้วงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อกันครับทุกคน ไปหาหน่อไม้ครับนี่ก็ หาได้แค่สองหน่อนะครับเอาแค่ หน่อที่สวยๆนะครับเพราะว่าเราเลือกกินนะครับในสวนเรา นะ โอเคครับไปกันต่อเลยครับทุกคนครับ นี่นะครับ นี่เป็นโพรงของมันนะครับแต่ว่า ดูแล้วน่าจะมีคนมาตัดไปแล้วครับหาตัวด้วงนะ โอเคครับเดี๋ยวเราลงมาดูนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น หน่อไม้ไผ่ลวกหวานนะครับ นี่นะครับ เยอะอยู่เหมือนกันนะครับที่ปลูกไว้นะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปหาหน่อไม้กันต่อเลยครับเดี๋ยวผม จะพาทุกคนไปดู หน่อ ไม้ ไม้บงหวานกินสดนะครับ ส่วนนี้ก็เป็น ไผ่ลวกหวานเหมือนกันนะครับ ไปเดินกันไปต่อเลยครับ นี่ในสวนของเรานะครับ หลังบ้านนะครับ เนื่องจากเราเข้าป่าไม่ได้นะครับ เราก็ต้องหากินหลังบ้านเรานี่แหละครับ นี่นะครับไผ่ลวกหวานครับกำลังออกหน่อเลยนะครับ นะครับ ก็พอมีนะครับ โอเคครับ นี่นะครับทุกคน นี่มันเป็น ไผ่บงหวานนะครับ ที่เราสามารถกินสดได้นะ พอดีผมก็ปลูกไว้ สองสามกอนะครับ เดี๋ยวผมกินให้ทุกคนดูว่ามันกินได้จริงอย่างที่ผมโม้หรือเปล่านะครับ รสชาติมันจะ เวลาเราไปต้มนะครับ เราจะต้มแค่ไม่ถึงสิบนาทีครับ เราก็กินได้เลยครับ มันจะไม่ไม่ไม่ขมนะครับ นี่กินกินสดได้เลยนะครับ นี่แหละครับ เป็นข้อดีของเราที่เราปลูกไว้ป่าหลังบ้านนะครับ ถ้าเกิดเราเข้าป่าใหญ่ไม่ได้เราก็อยู่ ป่าหลังบ้านเรานี่แหละครับ มันก็พอมีอาหารให้เราได้กินนะครับ ยิ่งช่วง นี้เป็นโควิดเยอะด้วยนะครับ นี่ครับทุกคน เดี๋ยวผมกินให้ดู นี่นะครับ อือหือ ไม่ขมเลยนะครับ สามารถกินได้เลย อร่อยนะครับ จะมีรสชาติออกจะหวานๆหน่อยนะครับ แต่ทางที่เราต้องไป ทำให้มันสุกก่อนนะครับ ต้มสักประมาณสักสิบนาทีนะครับ ก็จิ้มน้ำพริกกินได้เลยนะครับ หรือบางคนชอบชอบกินกับ ส้มตำนะครับ ก็อร่อยครับ อืมโอเคครับ เดี๋ยว เราไป ดูหน่อไม้ข้างล่างครับ นี่ครับ ไผ่หรือว่าหน่อบงหวานนะครับ บงหวานกินสดนะ กินสดได้เลยครับ เราบางคนก็ชอบกินสดๆแบบไม่ต้องต้มนะครับ ผมพอดีผมปลูกไว้ก็ มีอยู่หลายกอนะครับ ตรงนู้นก็ ไผ่บงหวานครับ ป่าหลังบ้านนะครับ อาจจะรกๆนะครับ ก็มีต้นไผ่เยอะนะครับ ส่วนนี้ก็เป็น ไผ่ลวกหวานนะครับ แต่อันนี้กินสดไม่ได้นะครับ แต่เราต้องต้มนะครับ นู่นอีกกอนะครับ เยอะ ปลูกไว้กินนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้หน่อไม้แล้วนะครับ ก็เราก็เอาแค่พอกินนะครับ ส่วนหน่อไม้ในสวนนะครับ ก็ชาวบ้าน ถ้าเกิดชาวบ้านอยากได้เขามาตัดผมก็แบ่งนะครับ ผมไม่ได้ห่วงไว้กินเองจนหมดนะครับ เพราะว่าแถวชนบทครับ วิถีชีวิตของคนชนบทครับ เขาจะ ไม่มีบางบาง บางพื้นที่นะครับ เขาก็อาจจะ ไม่ไม่ได้ซื้อขายกันเสมอไปนะครับ บางครั้งเขาก็แลกกันกินนะครับ หรือว่าบางคนเขามีอีกอย่างหนึ่งเรามีอีกอย่างหนึ่งเราก็เอาไปแลกกันกินนะครับ นี่ครับเป็นวิถีชีวิตของคนชนบทนะครับ โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวยังไงผมก็ต้องขอตัว เอาหน่อไม้แสนอร่อยของผมนะครับ ไป ทำเมนูทำกับข้าวในเย็นนี้ก่อนนะครับครับ ดูจากสภาพอากาศแล้วนะครับ คงจะอีกไม่กี่วันนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะได้เข้าป่ากันแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ฝนตกหนักมากนะครับ ในป่าก็ มันเสี่ยงอันตรายหลายอย่างนะครับ ทั้งน้ำป่าเอยอะไรเอยนะครับ โอเคครับ ยังไงผมก็ฝากทุกคนไว้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมขอตัวไปทำกับข้าวครับ โอเคครับ สวัสดีครับ